กลับมาต่อกันนะครับ ยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะครับจริยธรรมและบรรทัดฐานทางจริยธรรมนะครับ ในหน่วยที่สองนะฮะจริยธรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สอง เรื่องนะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึง Fact กับ Opinion ไปแล้ว คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Half-Truth นะครับ แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของ Misinformation นะครับ การ detect misinformation Fact กับ Opinion เนี่ยชัดเจนนะครับว่ามันคือความจริงและก็ความคิดเห็นนะครับ แล้ว half truth ล่ะนะครับคืออะไรนะครับ half truth เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่เราพูดถึงกันอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในในในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่า half truth เนี่ยตามชื่อไปเลยครับ มันแปลว่าความจริงบางส่วน ก็คือเป็นความจริงนั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นความจริงแค่นิดเดียวนะครับ อาจจะครึ่งหนึ่งค่อนหนึ่งหรือกี่ส่วนก็แล้วแต่ แต่มันคือการบอกความจริงไม่หมดนะ มันเป็นความจริงที่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคำกล่าวที่ผสมผสานทั้งความจริงแล้วก็ความไม่จริงนะความเท็จทำไมต้องเป็น half truth ทำไมต้องพูดไม่จริงทำไมต้องพูดไม่หมดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันมีเจตนาอยู่ครับ เจตนาที่พูดไม่จริงพูดไม่หมดเนี่ย เพราะว่าต้องการจะหลอกลวงให้เข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ ว่าไอ้สิ่งที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ เช่นตำรวจเรียกนะตำรวจเรียกคนเมานะคนเมาขับรถตำรวจเรียก บอกว่า เอ้ย คุณดื่มอะไรมาเนี่ยนะครับ คนเมาบอก โอ้ ผมดื่มไปแก้วเดียวเองครับนะดื่มไปแก้วเดียวเองนะฮะอาจจะดื่มเบียร์ไปแก้วเดียวจริงๆ แต่ว่าที่เหลือคือกินเหล้าทั้งคืนเลยนะจนเมาแป๊ดเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น half truth ก็ดื่มจริงไหมล่ะ ดื่มจริง ดื่มแค่แก้วเดียวนะที่เหลือไปดื่มอย่างอื่นนะหรือว่าผู้ชายที่เขากำลังจะแต่งงานด้วยนะครับ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งมีผู้หญิงจะแต่งงานด้วยนะเขาบอกว่าเป็นโสดนะผมเป็นโสดนะครับอ่าผมไม่มีแฟนนะครับ ผู้หญิงก็อ่าโอเคแต่งงานด้วย พอแต่งปุ๊บปรากฏว่าอ้าวมีลูกติดเว้ยนะก็ถามว่าผู้ชายโกหกไหมผู้ชายก็ไม่ได้โกหกนะผู้ชายก็พูดความจริง ก็เป็นโสดจริงอ่ะใช่ไหมครับก็พูดว่าเป็นก็บอกว่าเป็นโสดจริง ๆ แต่บอกไม่หมดครับ บอกว่าไม่ได้บอกว่าเคยแต่งงานมาแล้ว เคยมีภรรยาแล้ว แล้วก็เคยมีลูกด้วยกันด้วยนะฮะแต่ตอนนี้เป็นโสดนะฮะอ่าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น half truth ได้เหมือนกันนะครับอ่าตัวอย่างที่คลาสสิกอันนึงนะครับที่เคยบอกไว้ก็คือเรื่องของตาบอดคลำช้างนะฮะนะ The Blind Man and the Elephant นะครับเป็นเรื่องที่เป็นนิทานที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วตอนเด็กๆนะฮะก็คือเอาคนตาบอดเนี่ยเข้าไปนะครับหลายๆคนแล้วก็ให้คนตาบอดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยลองไปจับดูนะฮะลองไปคลำดูซิว่าไอ้สิ่งนี้คืออะไรนะครับถ้าคนที่เขาจับขาก็จะบอกว่านี่เป็นเสานะฮะคนที่จับท้องก็จะบอกว่าโอ้นี่เป็นโอ่งคนที่จับจับหางก็บอกว่าโอ้นี่เป็นเชือกนะฮะคนที่จับงวงก็จะบอกว่าเออเป็นอะไรไม่รู้นะฮะแต่ละคนจับแต่ละจุดก็บอกไม่เหมือนกันนะฮะสรุปว่าไอ้สิ่งที่เขาได้มาเนี่ยคนตาบอดแต่ละคนที่ได้มาเนี่ยมันได้เขาได้มาแค่ความจริงแค่ส่วนเดียวจากภาพรวมทั้งหมดนะครับเขาก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ของสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าแต่ละคนเห็นไม่ตรงกันเลยนะครับจนสุดท้ายก็ต้องมาเฉลยว่านี่คือช้างนะตัวมันใหญ่นะแต่ละคนจับจับแต่ละส่วนแตกต่างกัน ก็เลยไม่รู้ว่ามันจริง ๆ มันคือช้าง อาจจะมีการเอาสถิติมาใช้นะว่า เพื่อยืนยันความหนักแน่นของสิ่งที่มันเป็น half truth เนี่ยให้มันดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะมันเคยมีโจทย์ที่บอกว่าเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นนักผจญเพลิงไม่ได้หรอกนะนักผจญเพลิงก็คือนักดับเพลิงนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันเคยมีสถิติครับบอกว่ามีผู้หญิงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับที่ผ่านการทดสอบการผจญเพลิงในโครงการที่เขาภาครัฐเป็นคนจัดอบรมนะก็แสดงว่าสมมุติว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนเข้าอบรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผู้หญิงเนี่ยผ่านแค่ครึ่งเดียวซึ่งเขาก็อาจจะบอกว่าเออเนี่ยมันน้อยเกินไปนะแสดงว่าผู้หญิงเนี่ยไม่เหมาะหรอกเป็นนักดับเพลิงไม่ได้หรอกความจริงคือมี ผู้หญิงแค่สองคนที่สมัครเข้าโครงการนี้นะก็หมายความว่าผ่านคนหนึ่งไม่ผ่านคนหนึ่งอย่างนี้ถือว่าน้อยไหมไม่น้อยนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่มันพอมันเอามาเป็น half truth เนี่ยมันมีเจตนาว่าพยายามที่จะจูงใจให้คนเชื่อว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นนักดับเพลิงไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ บางแหล่งเนี่ยอาจจะบอกว่า half truth เนี่ยอาจจะเป็น white lie นะครับ white lie ก็คือการโกหกสีขาวถ้าแปลตรงตัวมันการโกหกสีขาวเนาะคือการโกหกเพื่อความหวังดีนะฮะไม่ได้อยากให้ผู้ฟังเนี่ยเสียใจไม่ได้อยากให้ผู้ฟังเนี่ยผิดหวังก็เลยต้องโกหกนะฮะเช่นโกหกคนที่กำลังป่วยเป็นระยะสุดท้ายว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้มันจะเป็น white lie ได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับเจตนาครับว่าเจตนาของผู้สร้างเรื่องเนี่ยต้องการจะชี้นำให้ให้นำไปสู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นมีมนะฮะเป็นมีมที่คลาสสิกมากๆนะฮะเวลาเราจะพูดถึงเรื่องของ half truth นะครับปกติเราจะเห็น quote พวกนี้ใช่ไหมครับว่ามีคนออกมาพูดนะว่าเนี่ยอันนี้คือเขาบอกว่าแค่คุณเห็นรูปหรือว่า quote เนี่ยนะครับที่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะอินเทอร์เน็ตเนี่ยเต็มไปด้วย half truth แล้วก็เรื่องโกหกนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนนะฮะยืนยันมันให้ได้ก่อนก่อนที่จะเราจะ repost หรือว่าแชร์มันออกไปนะครับอันนี้เป็นคำพูดของอับราฮัมลินคอล์นนะครับโดยชายคนนี้ในรูปนี้นะฮะและชายคนนี้ก็ไม่ใช่อับราฮัมลินคอล์นนะครับเขาคือเบนจามินแฟรงคลินนะครับมีมนี้เป็นมีมที่น่ารักมากๆนะฮะสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่า half truth ได้ดีมากๆเลยบางทีคนไม่รู้แชร์ไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็มาอ้าวมาโดนเฉลยทีหลังว่านี่โดนมีมแกล้งซะแล้วนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ half truth นะครับต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องของ misinformation มากนะครับ misinformation ถ้าพูดตรงๆเลยก็คือเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดข้อมูลที่ไม่ถูกต้องข้อมูลที่มีเจตนาที่ไม่ได้ต้องการที่จะนำเสนอความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะสังเกตได้อย่างไรว่าอะไรเป็น misinformation บนโลกออนไลน์เนี่ยปัจจุบันนี้เต็มไปด้วย misinformation เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีเรามีวิธีการสังเกตนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่าสิ่งก่อนที่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับเราต้อง detect ให้ได้ก่อนว่าสิ่งนี้เป็น misinformation หรือไม่อ่ะลองดูครับอย่างแรกโพสต์นั้นทำให้เรารู้สึกยังไงรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดรู้สึกกลัวหรือไม่มันพยายามชักจูงอารมณ์อะไรบางอย่างเราหรือเปล่าเพราะอะไรครับถ้าเรารู้สึกโกรธหรือเกลียดหรือกลัวเนี่ย critical thinking หรือว่าการคิดเชิงวิพากษ์ของเราเนี่ยมันจะลดลงนะมันจะทำให้เราอ่อนไหวไปตามอารมณ์แล้วก็ทำให้เราตกเป็นเหยื่อของ ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นจริงนั้นได้ง่ายขึ้นนะครับสองเรื่อง feel good ไหมนะ feel good คืออะไรครับ feel good คือเรื่องราวดีๆนะคนอ่านแล้วก็อยากจะแชร์นะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้มันจะเป็นเรื่องแต่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะแต่คนอ่านแล้วอุ้ยดีรู้สึกดีนะแชร์ต่อเพื่อหวังว่าคนอื่นๆที่ได้อ่านเนี่ยอาจจะรู้สึกดีเหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ เรื่องราวมัน fantastic สุดๆเลยไหมยากที่จะเชื่อนะเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับถ้าเราเจอเรื่องบางอย่างที่มันยากเกินจะเชื่อเนี่ยต้องหาเรื่องเราต้องหาสิ่งที่มันอ้างอิงได้ก่อนนะครับแต่มันมีจิตวิทยาอยู่นะฮะว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเราได้ยินเนี่ยสามครั้งขึ้นไปเนี่ยถึงมันจะเป็นเรื่องไม่จริงก็ตามนะแต่เราจะเริ่มเชื่อแล้วเราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าเรื่องนี้มันจะจริงวะเนี่ยอันนี้ก็คือเราต้องเราต้องพิจารณาดีๆก่อนที่จะเชื่อเนื้อหานั้นน่ะยืนยันสิ่งที่เราเชื่อแล้วอยู่แล้วหรือไม่นะครับเพราะว่าใจเราเนี่ยเห็นในสิ่งที่ใจเราอยากนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะเชื่ออยู่แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ critical thinking เนี่ยเราลดลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรู้จักอคติหรือว่า bias ของตัวเองเพื่อให้เกิดความระมัดระวังตรงนี้อ่านยากหรือไม่นะครับถ้าเกิดคุณคอนเทนต์นั้นไม่มีคุณภาพเขียนแบบผิดผิดถูกถูกนะอ่านยากก็แสดงว่าเนื้อหานั้นนะไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ โพสต์เนี้ยมันเป็นมีมหรือเปล่านะมีมคืออะไรมีมก็คือพวกภาพการ์ตูนหรือว่าภาพตลกตลกอย่างยกตัวที่ยกตัวอย่างเรื่องอับราฮัมลินคอล์นเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเป็นมีมหรือเปล่านะถ้ามันเป็นมีมเนี่ยบางทีมันอ่านแล้วมันมันดูแล้วมันสนุกมันตลกไงนะแต่ว่าไอ้ความตลกตรงนี้มันก็ทำให้เราลดเรื่องของ critical thinking ลงไปได้เหมือนกันทำไมผมถึงต้องพูดถึงเรื่อง critical thinking บ่อยๆเพราะว่ามันมีความสำคัญมากว่าก่อนที่เราจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรเนี่ยเราควรจะมีหลักในการคิดเชิงวิพากษ์เพื่อที่จะหาเหตุผลหาข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆมาประกอบกันเพื่อที่จะให้สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราควรจะเชื่อหรือไม่ควรจะเชื่อนะครับซึ่งถ้าเกิดมันมาในรูปแบบของมีมเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราคล้อยตามได้ง่ายนะโดยที่เราก็อาจจะอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจริงหรือไม่จริงแล้วเราก็แชร์หรือว่าไลค์หรือว่าอะไรไปก่อนแล้วนะอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าเราไปหลงเชื่อข้อมูลที่มันเป็น misinformation นะครับ แหล่งที่มาของเนื้อหานั้นเป็นยังไงนะต้องดูว่าแหล่งที่มาเนี้ยมันมี bias หรือเปล่ามันพยายามชักจูงอะไรบางอย่างเราหรือเปล่านะครับถ้าแหล่งข้อมูลไม่น่าเชื่อถือน่าสงสัยก็ต้องคิดก่อนว่าเราควรจะเชื่อสิ่งนี้ดีไหมนะครับสอดคล้องกันครับใครเป็นคนกล่าวถึงเรื่องนี้คนที่พูดถึงเรื่องนี้เป็นใครเป็นบุคคลที่มีถ้าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอาจจะไม่ได้พูดความจริงเสมอไปแล้วก็สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยนะครับควรตรวจสอบจากแหล่งข้อมูลอื่นๆว่าเขาพูดจริงหรือเปล่าเขาเคยพูดสิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดมีการอ้างถึงคำพูดของใครสักคนเราต้องรู้ควรจะรู้ได้ว่าคนคนนี้เป็นใครแล้วเพราะอะไรเราถึงควรจะเชื่อเขาอย่างนี้เป็นต้นมีวาระแอบแฝงไหมมี hidden agenda หรือเปล่านะครับเจตนาที่จะชักจูงอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่าพยายามที่จะบอกให้เราเชื่ออะไรบางอย่างอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่านะครับ ต้องถามตัวเองนิดนึงครับว่าเพราะอะไรแหล่งข่าวถึงเลือกที่จะสร้างหรือที่จะสร้างข้อมูลนี้ เลือกที่จะเขียนหรือว่าเลือกที่จะแชร์ข้อมูลนี้ขึ้นมา พยายามจะรายงานข้อเท็จจริงให้เรา หรือพยายามที่จะโน้มน้าวเรา สุดท้ายครับ อันนี้เป็นหน้าที่สำคัญของเราในฐานะของผู้เสพข่าวเลยก็คือเสพข้อมูลเลยก็คือ เราได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือยังนะครับ เช็คจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ แหล่ง เพื่อที่จะรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันเป็น Fact มันเป็น Opinion หรือว่ามันเป็น Half-Truth นะครับ โอเคครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เราได้รู้จักกับ Half-Truth และ Misinformation แล้ว สไลด์หน้า คลิปหน้าจะมีอะไรต่อไป รอติดตามครับ ขอบคุณมากครับ